สวัสดีครับ เอฟ ซี มันต้องถอนเรคคอร์ดครับ เมื่อนี้ ได้เวลานะครับ อ่าถวายเพลนะครับ ทำบุญร้อยวัน คุณพ่อของลูกแพร อุไรพรนะครับเพิ่นย่างลงมาแล้ว
ครับ มาแล้ว
ครับ
ของแห้งมาได้อยู่วัด
บ่ได้ครับมื้อนี้มื้อนี้เป็นถวายเพล บุญร้อยวันนี่พ่อ
มาแล้ว
ครับ
มาแล้วมาแล้ว บุญร้อยวันบิดา
<laughs> บิดาเนาะ
จะถามว่าบิดาบิดาคือไผ
<laughs> ไป
บิดาตนพ่อ
<laughs> อันเสียตัวเก่าวะเนี่ย
ฮะ เมื่อคืนนุ่งนอนต่างหากตัวนี้แค่ไว้
สีมันเดียวกันสีกัน
ดี
ครับ แต่ว่า โอ้ผาฟังลำ
ฮะ โอ้ตรงวางแล้วมีอารมณ์สุด อันนี้วัดบ้านซุ้มวัดวัดหน่อยวัดซุ้มใหญ่
ว่าครับ ถือให้ข่อยนะ โอ้ไปไหว
กดตัวใดมันจะสีเหลี่ยม
ก็ต้องกด
ดี
แม่มันจะตั้งขึ้นสิ
เออ
ตัวนี้ตัวนี้กดขึ้นนี่
เออ
ดันขึ้นสิ เลี้ยวนี่
โอ้โอเค ซ้ำกระจกรถตัวนี้ ว่ามันขึ้นเรียน
อืม ออกเสียงนี่
ฮะ
ออกเสียงน้ำแน่วันนี้
เดี๋ยวใจเย็นเนี่ย
อืม
อาจารย์จ้อย
เออ
หนึ่งจารย์บุญล้อม
เออนั่นละวางสละมาทำบุญอันนี้มันนี่ก็ไป วัดเขาของ
อีกเที่ยนึงเนี่ย ว่าไหวอีกเที่ยนึงบ่
ไหว้
ไปพ่อไหวแม่ไป
ไหว้พ่อแม่
คุณครูบาอาจารย์ที่ผู้นี้
อ๋ออยู่ในใจตลอดไหว้ซุมื้อ
อ่า
<laughs> เอา
มาเห็นบุญหาพ่อ
พอเซียนบ่
นะครับพ่อวิเชียรศรีหวงศ์
พ่อวิเชียร นี่ ถวายสังฆทาน
ตอนนี้เขาเอิ้นสังสังฆทานบ่
ผ้าไตรผ้าไตรสังฆทานผ้าไตรน้ำ
ผ้าไตรอ่าทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เพิ่นต้องไว้ไว้ใช้ในพุ่นไว้ใช้อยู่พุ่นนะครับ นะครับ เฮ็ดแบบสบายๆเงียบๆครับบุญร้อยวันนะครับ
ไปไปลงฐานนี่พอ
ฮะ
ไปเบิ่งกระดูก
ว่าไป
นะ นี่ อย่าให้ อย่าให้ อย่าให้
ไป
แฟนเพลง
บ่
โอ้ยแฟนใหญ่ฮัก
<laughs>
พ่อปูสวัสดีครับอันนี้ปูจำปูจำ
ครับ
ปูปูบ้านปูเมืองปูบ้านปูเมืองเขาปูเถา เขาไปเขาแห้งวะ
ผู้จำ <laughs> ว่า
พอตอนนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่
อ่า
อาเชิญเชิญ เชิญ ของชาวบ้าน
<laughs>
อันนี้แม่
แม่ครับแม่
นี่ก็แม่แม่กอง
ครับสวัสดีครับแม่
อันนี้แม่ร่อง
แม่ร่องบ่ <laughs> สวัสดีครับแม่
แม่ร่องแม่กอง
สวัสดีครับ
พี่กับน้องกันแม่ร่องแม่กองพี่กับน้องกัน
แม่ร่องแม่กอง
พี่กับน้องกัน
ครับ
เชี่ยวหมู่พญเชียน
ครับผมร่วมกันก็คือร่องกองแม่นบ่
นักพูด
<laughs> แม่นบ่
นักพูด
เอาผลไม้แม่ร่องกองแหม แม่นบ่
แม่นบ้าง
<laughs>
ไปพูดกันดูว่าอะไรกัน
เอาไว้ใส่กระดูกเพิ่น
รักบุหูกัน พี่พี่
บ่ ข้อยไปเอากระเป๋าข้อยก่อน
เบาอีก บ่แม่นเรื่องเฮ็ดบุญหรอกบ่แม่นว่าเรื่องไอ้เรื่องงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ็ดบุญ อ้ายสิบริจาคเฮ็ดบุญวัดก็เฮ็ดแล้วให้พระก็ให้แล้ว แล้วก็สิบริจาคให้ให้เฮานำไปเป็นโครงการของพ่อบ่ ครับครับ บริจาคให้แล้วสิเขียนชื่อแล้วก็รับมอบแล้วก็เข้าขายอยู่ไปอยู่ในวัดนี่ล่ะโอเคตามนั้น แต่ว่าเรื่องนั้นไอ้เส้นผิดจังให้เพิ่นว่าเอา เส้นผิดมองผู้บ่บำนาญนะ ไปล้างออกมาไหม ล้างใบออกมาไหมนะ ล้างใบล้างแต่ ล้างแต่สำเนาล่ะออกมา ไปจังมาเส้นมันบ่ได้ยากบ่ได้ดอก ตั้งแต่เขาเฮ็ดเครื่องบินเขาเฮ็ดเฮ็ดยากกว่านี้ นักเลง
เครื่องบินนี่เฮ็ดยากบ่ มีแนวเฮ็ดยากกว่าเครื่องบินอยู่เดะ
มีอยู่ครับ
มีบ่
เฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดคน
บ่แม่นครับ
เฮ็ดหยัง
นั่งในกระด้งโจมเจ้าของขึ้นครับ <laughs> เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้
แม่นแม่นแม่นจมท้องขึ้นบ่ได้เลย
บ่ได้ครับ
กับผู้หญิงเหี่ยวใส่ขวด
แม่น
นี่ก็เฮ็ดยากคือกันคันเจ้าเก่งอีหลีเหี่ยวใส่ขวดคือข่อยพุ่น
แม่นบ่ เครื่องบินว่าเฮ็ดยากแล้วอันนี้แฮ่งยากกว่าเครื่องบิน
บาดผู้หญิงผู้หญิงเขาก็สิว่าเด้คันเจ้าอยากเก่งอีหลีจะออกลูกกันเดี๋ยวพอเขาสิว่า
<laughs> นั่น ใช่ล่ะครับลูกอีพ่ออยู่ไส
จักอยู่ไสบุนี่ ว่าอยู่หอระฆังซั่นนี่ล่ะบอกไป ข่อยบ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อ ไปล่ะ ฮะ อยู่ไสล่ะปู่ พ่อบ่ทันได้มาเบิ่งกระดูกพ่อแต่ว่าเราเอาไว้ช่องใด
เขามาวัดดูหลาย เขาเล่นสร้างถวายเพิ่น
โอ้ โอ้พ่อปู่เนี่ยปู่บุญมากของเราเป็นห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำ ผมเจ้าเพียบพร้อมแล้วล่ะ เพียบพร้อมแล้วปู่บุญมากเราก็เพียบพร้อมใช้ละคนพอกันนะ แม่สอยนะ แม่สอย อยู่อุบล อยู่อุบลก็ว่าอยู่ข้างที่อุบลนี่ได้หลายอยู่ข้างผู้บนนี่แหละ
บ่แม่นฟังพุ่นบ่ปู่
ใส่
ตอนเฮ็ดอันนี้ฟังพุ่นนี่ใหญ่มาฟังนี่บ่
อยู่ว่าอะไรตะกี้ฮะ
นี่เฮ็ดอยู่ พวกกะมา บ่ใช่ล่ะ
อันนี้
บ่แม่น บ่แม่น
นี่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 
โอ้ย
นี่ในรูปเรา
พี่ เออ
แล้วก็หัวยุ่มยุ่มอยู่นี่
นี่ พอวิเชียรเมื่อกี้ นามสกุลแล้วยังก็พอ จำมันตะปูคุณพ่อจะพ่อ โอ้ยเซียนสีหวงว่ะดิ เออพ่อเซียนงามเลยเนาะ ผู้ใดนี่พอทองคำ
เสาทองดำ
ทองทองดำหรือทองคำ ทองค ทองคำ
แต่เจ้าแล้วซื้อเหล้าเสาทองดำเขาก็เปลี่ยนสี
อืม
นี่ไม่ใช่เสิร์ชหัวสมัยนั้น
โอ้ไม่ใช่เสื้อหมดนี่ เสื้อเสื้อนั่น
นี่ก็ลูกเคยไม่ใช่เสิร์ช ทองดำใจทองดำ
อืมเสื้อสิงนี่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ต้อง
เสื้อสิงตายไป
เสิร์ชสีแต่
เสื้อจงนี่ไหมเสื้อจงเสื้อเจ้ยนี่ไหม คนละเสื้อบ่
นั่นเสิร์ชโอ้นั่นก็เสยตัว
เออเสยเนาะอันนั้นเสยเนาะข้อยก็ลืม
ในเสิร์ชพอเท่าแนนข้าวอยู่เล่านอนอยู่หน้าหน่อยแต่กี่นะ
ไม่ใช่เสย อื มอืมครับครับครับ
ไม่ได้เสยก็รอแลที่เตียงอยู่เดียว
อยู่ดีมีแห้งป่ะ เจ้าไปยังไงข่อยบ่ฮู้นำเจ้าเจ้าก็บ่มาบอกข่อย แม่นบ่
ไปทางไปทางมัน
แม่นครับ
โง่พวกใดมันสิดีแล้วก็ไป
แม่นข้อไหนแม่นตัวแม่นบ่ปู่
มันมันเพิ่นสำบายแล้วลำบากแต่แต่เฮา ต้องดิ้นรนเป็นขี้ข้าเจ้าของอยู่นี่
จักผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสบายส่ำใด
นั่นล่ะสบายตัวบ่เห็นไผมาว่าหยังจักเที่ย
<laughs> ไปแม่นอยู่ไปที่ชอบที่ชอบบ่แม่นบ่ปู่
มันนั่งดีๆจังสิเป็นหยังจังบ่สร้างให้กันไปที่ชอบ
แม่นบ่ปู่ว่าแต่ว่ายับตายไปที่ชอบที่ชอบมันติ
โอ้หลวงปู่ฟังลำ
ไม่ใช่บุตรสวงตัวดิ ไม่ใช่บุตรสวง
เราฟังเถอะน้องเขาเลิศ
ยัง ยัง อืมชื่อได้บ่นี่ ชื่อบ่ได้ อืมชื่อบ่ได้ คือสิชื่อบ่ได้มีสองอย่างชื่อเห็นกับชื่อได้ยิน เดี๋ยวแบบใดชื่อใด
เสียใจบ่ฮู้บ่ฮู้บ่เลย
เดี๋ยวชื่อแบบใดได้ชื่อเอาแบบเดี๋ยวเห็นกับแบบได้ยิน
เอาแบบเดียวเห็นซะเว้ย แบบนี้ยินกู
เอาแบบได้ยิน
เออ
อืมนะ มาทำบุญหาพ่อได้บ่ อืม
ท้องฟ้าสวยครับ
เออไผบ้าน
บุตรหมอลำหมอลำพอนะ
หมอลำใส่อี
หมอลำใจยิง
กพูดหมอลำอยู่ทางทางคน
เอาคิดว่า
อันนี้มันบ่หมอลำได้นี่ หมอเปิด เออ อ่ะพูดหมอลำอยู่ทางพูน
สาธุนำอนุโมทนาสาธุนำได้ปูของน้ำนะ
หมอเปิดผมานกลาง
ของน้ำสาธุสาธุ
พูดหมอลำอยู่ทางพูน
เอาลูกเอาหลานมาเฮ็ดซอยกันเบิดเจ็ดหมื่นพุ่น
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
ไอเสียงเราอยู่ใส่บัตรเนี่ย แค่เสียง
ก็อยู่ของเก่า
กันทะละ
กันทะลง
อะไรทะลงกันทะลงเนาะ
เออ
เปิดมาอยู่วันสองสามหมื่น
สี่โมงเกิน
บ่ ครับครับผมเหมือนตอนช่วงลูกๆก็ไปเรียนกันทะลงกันเลย
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปสร้างห้างขายยาหลังใหม่
โอ้ หลวงปู่เพิ่นนั่งอาบแดดครับ
หลัง
อากาศมันหนาวมันเย็น
เป็นคลินิกเป็น
จักหน่อยนะครับในช่วงนี้ก็
ของคนหนึ่งเตาคนหนึ่งไปสร้างใหม่
สิบ สิบโมงครึ่งจักหน่อยก็ถวายเพลครับอาจารย์กำลัง จัดสำรับ นะครับ เพื่อที่จะถวายเพล นะครับ เป็นการ
กูบ่เคยซื้อที่ดินแพงปาน
ทำบุญร้อยวันของคุณพ่อวิเชียรนะครับ ของ
กูไปเบิ่ง
พ่อลูกแพรอุไรพรนะครับ
ตารางว่าละสองแสนห้า
ก็ช่วงนี้ก็ ย่างชม
โต้หน้าเทศบาลเนี่ยถัดจากหาดเก่ามาน้อยหนึ่ง
ชมวัด เดิน รอบๆบริเวณวัดนะครับ
ระบาดเทศทั้งหมด
ทางนี้บ่ทันได้มี
ซื้อไว้งานแสนกับพื้น
รั้วรอบนะครับ เป็นวัดแบบเก่าๆบ้านบ้านเฮานะครับ
มาเลย มันแต่รายได้ต่อ
ย่างออกทางนี้ก็ได้จั่งซี้นะพี่น้อง
บ่มีรายได้ต่อ
นะครับ นี่คือวัดแบบบ้านๆนะครับบริ
ของเก่าอยู่ตรงหนาข้างหนึ่ง
นี่ครับ
มาสร้างไว้อีกตรงหนาข้างของตลาดใน
นะครับ เอา
หานะ
นี่ครับพี่น้อง
สองหอเป็นของตลาดได้
นี่คือวัดแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮานะครับ
หนึ่งห่างเก่า
ครับ ผมมีกำแพงรอบนะครับ อ่า
คือคือคือภาคศาสตร์บ้านศาสตร์
โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตารางว่าละสองแสนห้า
สวัสดีครับ